เต้นตามเขา
Jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh.
คือเต้นอย่าง เงี้ย ใครมีความเศร้ากับชีวิตนะจริงๆ
Oh, dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle, jingle, oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh. Aye, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh.
เคยได้ยินปะ
มาอีกแล้วค่ะนักเต้น
Jingle Bell Jingle Bell อืม
มีอีกนะคะข้างนอกมีเอาไหมคะ
อร่อยมากขอบคุณแฟนคลับที่เอามาให้นะครับ
พี่พี่บุ๊กเอ้ยไม่ใช่พี่บิ๋ม
เราอยาก Jingle Bell อีกไหม
อืม ก็ดีนะคะ
อยากอะไรเอ่ยตัว เองถามตัวเองถามตัว
Is to ride and sing a sleighing song tonight.
เอง
Oh, jingle, jingle, oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh. Aye, jingle bells, jingle bells,
แล้วท่าเต้นอ่ะในคลิปอ่ะ
jingle all the way.
อย่างเงี้ย
Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh.
เป๊ะ เนี่ยอย่าง เงี้ย อย่างเงี้ย
ว่าไงนะ
ยักคอเหรอ
Oh, dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
เห็นป่ะ เรามีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยนะจริงๆคือเพลงสู้ชีวิตมาก
O'er the fields we go,
เลยอ่ะ
laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright.
ใช่ป่ะ
What fun it is to ride and sing sing song tonight. Oh, jingle, jingle, oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh. Aye, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle,
ใช่ไหมผมรู้สึกป่ะ
jingle bells.
เต้นเหมือนเป๊ะต้นฉบับเป๊ะ
พี่หนุ่มไม่กินปะ
ทุกคนทุกคน
เดี๋ยวนะ
มาเราช่วยกันแชร์ยังขอแชร์หน่อยได้ไหมครับ
หมดเลยนะ
แชร์หน่อยได้ไหม เราอุตส่าห์ <coughs> เปิดเพลง Jingle Bell เวลาแบบได้ยินเพลงคริสต์มาสอะช่วงคริสต์มาสอะ จะมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะมีความสุข คือมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้วันหยุดด้วยมันอาจจะเป็นแบบ
ความรู้สึกแบบ
คือมันเป็นความรู้สึกแบบเทศกาลอะเหมือนแบบในที่สุดเราก็ผ่านปีที่ยากลำบาก
อ่ามันใกล้ละ
ไปได้อีกหนึ่งปีจริงๆแล้วแบบการที่ได้ยินเพลงเนี้ยแล้วที่โรงพยาบาลอะช่วงเนี้ยก็จะเปิดแต่เพลงเนี้ยเปิดประตูรถลงมาก็ได้ยินเพลงแบบ
นี่
จิงกะลาเบลจิ
Merry Christmas
จริง
งกะลาเบลจิงกะลาเบล
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปเปิดเวอร์ชันอินเดีย
จิงกะลาเบลจิงกะลาเบลมา
คนไข้จะได้มีความสุข
โอ้คนไข้เป็นอันนี้อาหรับเยอะ
พี่พีทำไม ลงไป
โรงพยาบาล
ลำโพงใหญ่เลยอ่ะ
ได้ได้อะจิง Jingle Bell Jingle Bell
จริงก็ บอกเลยผู้ป่วยรีบหายเลยอ่ะพอพอ
แล้ว เวลาพี่หิ้วกระเป๋าไปทำงานพี่ต้อง
รีบหาย
กระแตงมาด้วยนะคะ
ทุกคน ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อย
จะร้อยแชร์แล้วค่ะ
ขอหนึ่งร้อยแชร์ได้ไหม
แล้วได้แล้ว
จะบอกงี้ว่า จะบอกงี้ว่า
ว่า
วันนี้ เรามีของที่แบบเกรดเดียวกับที่ซาลอนใช้เลยนะ ยี่ห้อไอพาร่า
โอ้ my god
ถูกยังเรียกถูกยัง
ไอพาร่า
ใช่ ถูกค่ะ
เป็นเป็นแบรนด์ของแบบพวกอุปกรณ์ทำผมอะที่มา
พอแชร์ได้อย่าเออ
ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด และเพิ่ง
เราพูดเยอะไม่ได้เราต้องแชร์ด้วยนะพี่พี
แชร์หน่อยแชร์หน่อย
เราพูดเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวโดน
หนึ่งร้อยแชร์แล้วค่ะ
ไม่งั้นต้องขึ้นเลย
ร้อยสอง อุ้ยไลฟ์เพิ่งสองหมื่นเลยอ่ะโอเวอร์
ทำไมอ่ะ
แม่แม่ ขอไลฟ์หน่อยค่ะ
ทุกคนมา
ไม่ได้หรอก
จะบอกว่าเขาพร้อมยังตะกร้าเขาพร้อมยังพี่ปู อร่อยมากเลยตัวอร่อยอยากร้องไห้อันนี้อร่อยมากเลยนะ
ใช่ พี่พีเราขึ้นตะกร้าได้เลยค่ะ เขาบอกปักเลย
ตะกร้าเราพร้อม
รีบกินนะหมออายุยี่สิบห้านะอุ้ย
คุณแม่ส้มส้มพร้อมหรือยัง
มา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  ทุกคนมา เดี๋ยว วันนี้ จะบอกว่า เอางี้เอางี้ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาสินค้าก่อนที่ทุกคนจะได้ว่ามันหน้าตาแบบไหนจะได้รู้ว่ามันอยู่ เกรดประมาณไหนนะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อน
ว่าเราเอามันหนี
แล้วเราปักเลยก็ได้ปักเลยแต่ให้ดูตัวอย่างอันนี้ยังไม่ใช่จะขายนะนี่หน้าตาสินค้าหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเวลาเราได้สินค้าไปสินค้าจะหน้าตาแบบนี้ ปักก่อนปักก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ไอพาร่าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็มาทำพวกแบบ อุปกรณ์เกี่ยวกับเส้นผมอะโดยเฉพาะ ในการทำผมนี่ทุกคน ทุกคนจะได้ไปอะเป็นกล่องแบบนี้มันจะเละเทะหน่อยเพราะเราทำมันเละเทะมาแล้ว
บอกเลยอ่ะเล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ
นี่ ทุกคน
ว่าจะยังนะ
เนี่ยกับกระเป๋าที่ได้ไปสามารถสกรีนชื่อตัวเองได้ ตัวอุปกรณ์เขาหน้าตาเป็นแบบนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นอุปกรณ์เกรดที่ใช้ในซาลอนเลยนะ เนี่ย อุปกรณ์เขาเป็นงานแบบนี้ทุกคนน่าจะคุ้นอยู่แล้ว แบบเดียวกันเป๊ะอันนี้คืออะไรรู้ไหม เครื่องหนีบผมตรงในขณะที่ผมเปียกเพราะมันจะพ่นลมร้อนออกมาด้วยแก้มบุ๋มใช้ประจำนะตัวเนี้ย
เลิศ yes
ในห้างอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นอุปกรณ์หน้าตาแบบเนี้ยสองสองหมื่นนะ
อ่ะฮะ อืม มีถึงมีถึงเกือบสามด้วยซ้ำ
มีถึงเกือบสามด้วยซ้ำ
เขาบอกหรูหรามาก
ใช่เพราะว่า
แม่ซื้อแล้ว
อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกรดแบบที่ซาลอนใช้เนาะอุปกรณ์วันนี้
ซื้อไปยัง อ่า
มันดูหรูมากจริง
ทีนี้ เรามีครบทุกอย่างเลยวันนี้ก็คือตั้งแต่เครื่องหนีบเครื่องม้วนไดร์เป่าผม
ใช่ โอ้
เครื่องทำลอนครบทุกอย่างจริงๆแล้วแบบอยากจะให้ดูของนะ อย่างนี้ อย่างที่บอกอะว่า วันนี้ของที่ทุกคนจะได้อะคือเกรดซาลอนเลยนะเดี๋ยวมาโชว์กล่องมาโชว์แค่กล่องมันก็รู้แล้วว่าแบบ
โอ้ ให้ของขวัญปีใหม่ก็ได้
เฮ้ย
มันเป็นเกรดแบบนั้นเลย ทุกคนเครื่องอันเนี้ย เครื่องอันเนี้ยคือตัวแบบนี้เลยนะที่แบบ ดูดดูดผมเข้าไปแล้วมันม้วนเองอะใครเคยเห็นบ้างแล้วพวกนี้เป็นเคลือบเซรามิกหมดชิ้นนะ
ยายทำรู้
คือ มันเป็นเกรดแบบ
ไม่ได้
จะบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ทำผมเกรดพรีเมียมละกันมันอารมณ์นั้นเลยเพราะราคามันไม่ได้ถูกต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าวันนี้ราคาที่เราให้ได้ก็จะเป็นราคาที่ดีที่สุด มีตั้งแต่ตัวหลักพันจนถึงหลักหมื่นเลยนะวันนี้ที่เรามาขายอะ
แต่ว่า
แต่ว่าอยากเริ่มต้นอย่างนี้ว่าถ้าใครอะ
เรานี่เราราคาได้ราคานี้เลยปะ
ยังเดี๋ยวได้ลดปะ
เราได้ลดกว่านี้อีกเหรอ
นี่
ไหนราคานี้ไม่ดูเลย
ทุกคนอย่างแรกเลยนะ ที่
ใช้พีหนึ่งร้อยอยู่ดีมาก
เอามีคนใช้ พี หนึ่งร้อยอยู่เหรอ จะบอกงี้ว่าเราเริ่มต้นจากไดร์เป่าผมดีกว่าเพราะทุกบ้านต้องใช้ ทีเนี้ยไดร์เป่าผมเรามีแค่สองตัวเข้าใจง่ายมากเดี๋ยวทำราคาให้แต่ตัวหนึ่งที่เชียร์อยากให้ซื้ออ่ะถ้าใครไปซาลอนบ่อยๆอ่ะ แล้วเราอ่ะมีความสงสัยว่าทำไมไดร์ซาลอนมันแพงจังร้านทำผมเอ้ยมันแรงจัง เราไม่ค่อยเห็นตามตลาด
ก็มันน่าจะลดได้อยู่นะ
มันหน้าตาแบบนี้ อันเนี้ยเป็นไดร์เกรดแบบซาลอนใช้เลยนะ และแบรนด์เนี้ยข้อดีคือในหนึ่งปีอ่ะถ้าเจ๊งอ่ะไม่ซ่อมเปลี่ยนตัวใหม่ให้อย่าง
ว้าว
เปลี่ยนใหม่เลย
เดียวเลย เสียบให้หน่อยได้ไหม
เกมแรง
ทุกทุกคน
แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขของเขาอยู่นะ
ทุกคนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่
เป่าหนูดิเป่าหนู
ปิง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 
คืออันเนี้ยคือไดไดจริงๆเดี๋ยวไม่ให้มันร้อนแป๊บนึง เนี่ยคือไดไดแบบที่ ใช้ตามพวกซาลอนเลยนะ แล้วความแรงของลมอ่ะ ก็แรงมาก คือคือถ้าใครชอบไดสไตล์เนี้ย
สภาพก่อน แล้วควรเซ็ตนิด
ถ้าใครชอบ
ลองพันหูดู
ไดสไตล์เนี้ยขอปักตะกร้านี้ขึ้นมาได้ไหม
อ๋ออ๋อแล้วไม่ช่วยด้วย
วิพี่พีทักหูให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยดันยัดเข้ารูหูไม่ทำอะไรอ่ะทำไมทำไมอ่ะ
เออ
ทุกคนครับ จะบอกว่า อันนี้
เท่าไหร่สองพันตอนนี้หนูเห็นคือ
ของกันค่ะ
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท
ตัวนี้นะ สองพันสองร้อย วัตต์นะ ความแรงอะครับ ความร้อนอะ สองพันสองร้อย วัตต์เลยนะตัวเนี้ย ไม่ใช่ พันเก้าร้อย ไม่ใช่ พันแปดร้อย ไม่ใช่ พันห้าร้อย สองพันสองร้อย วัตต์ มันคือไดร์แบบที่ใช้ในซาลอนเลยนะ นี่ ให้ดูกล่องที่ทุกคนจะได้ เป็นซาลอนคุณภาพจริงๆ วันนี้อุปกรณ์ทำผมคือแบบที่ซาลอนใช้เลยนะ ต้องบอกทีตัวนี้ทุกคนได้เห็นไปแล้ว อันนี้แรงมากนะ
ปรับระดับได้ด้วยนะคะ
ปรับระดับได้สามระดับเหมือนซาลอนเป๊ะ นี่
อยากแบบอยู่บ้านอยากอยู่ feel
แล้วมีแค่
ซาลอน
แล้วมีแค่ห้าตัวเหรอ
ห้าตัว
ค่ะ
ขอราคา flash sale ตะกร้านี้เลยครับ
ใช่ค่ะห้าตัวนี้จะเป็นของใคร
ทุกคน
โอ้
ปีใหม่แล้ว
โห
วันวันนี้ไม่ได้เอาของแบบ
หนูต้องมีนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะใช่ อันนี้เป็นพรีเมียมเลยนะพรีเมียมจริงๆ
แล้วสวยมาก
และหน้าตาอุปกรณ์เป็นหน้าตาแบบเนี้ย
สีดำตัดทองสวยมาก
ใครเปิดซาลอนเอาไปใช้ได้เลยนะ อันนี้พูดจริง
ใช่แพงแพงมาก
แบบดูแพง luxury เลย
คือมันเป็นอย่างที่บอกอ่ะ มันเป็นเกรดที่ใช้บนซาลอนเนาะ เป็นซาลอนคุณภาพเลยตัวเนี้ย
คุณกวางบอกสั่งแลนนะคะ
สั่งแล้วนะคะว้าย
รอราคาก่อนแม่
รอ รอราคาก่อนแม่ถ้าจ่ายจิ้มใส่ตะกร้าไปก่อนเลยค่ะ
แต่เซลยังไม่มาเลย
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้ ถูกมาก
ตะกร้าฮอตไปเก้าตะกร้าแล้วเนี่ย
เร็ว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 พี่ปูมา flash sale มาเร็ว
แต่เซลล์เราแต่เซลล์จ่ายเงินนะคะคุณแม่
จะลองได้เหรอ มันใหญ่
รอราคาเลยมีแค่ห้าเครื่อง
มีแค่ห้าตัวเท่านั้น
แล้ว feel like แบบ
ลูกค้าจากเราไปเหรอคะ
อืม
เอา
เราจะได้ใช้แบบซาลอนในราคาแบบจับต้องได้อ่ะ
ใช่คืออย่างนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในซาลอนนะจะแพงกว่าเป็น home use
ใช่
อันเนี้ยมันเป็นเกรดซาลอนนะจริงๆครับอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดจ่ายถามว่า สองพันเจ็ดร้อย แพงไหม สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยลดมาแล้วนะแต่ราคาที่เราได้ดีกว่านี้อีก
อุ๊ย
จริงๆรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เราจะได้เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้สองพันสาม
ผมก็ส่งกับโมเน่มาก
ตอนนี้สองพันสามเจ็ดสิบเอ็ด
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบบาท
ทุกคนดูดิกันกันผมดูดเข้าไปอ่ะ
ความสีทองอ่ะมันรักชูมาก
และอย่าง
จริง
หนักดีด้วย
อย่างที่บอกนะครับว่า
อืม
อันเนี้ย เสียภายในหนึ่งปีอ่ะไม่มีซ่อมเปลี่ยนตัวใหม่อย่างเดียว
เปลี่ยนแต่แม่ต้องมีวิดีโอคลิปวิดีโอตอนเปิดใช้สิ่งฮะ หลักฐานการซื้ออุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะ
จำหน่ายหมดแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
จำหน่ายหมดแล้ว
ยังไม่ทันจะขายเลย อ้าว
ไม่
ขึ้นมาจำหน่ายหมด
ต้อง
แล้วค่ะ ที่จำหน่ายหมดแล้วค่ะ
แล้ว
จริงกระเบงหรือเปล่าตะกร้า
อาจจะยัง
เหมือนรอบที่แล้วเหมือนเมื่อวานแน่เลยพี่พี่พี่เก่ง ตะกร้า
มันขึ้นว่าจำหน่ายหมดแล้ว
เพราะตะกร้าไม่ขึ้น
มาทำแล้ว
เป่าร้อนเป่าเย็นใช่ไหมใช่ค่ะ มีปรับระดับความร้อนความเย็น
ตะกร้าหายไปแล้วไม่ได้ขายได้
ไม่ใช่ ตะกร้าไม่ขึ้นก็ของพี่ก็เป็นเมื่อกี้ให้สไลด์ขึ้นแล้วสไลด์ลงมารอบนึงตะกร้าจะกลับมา
ไม่ตะกร้าตรงข้างในเนี้ย
เอาตะกร้าหายไปไหนแล้ววะ
ใช่ตะกร้าไม่อยู่
ใกล้อยู่ตรงกลางค่ะ